สวัสดีลูกค้าร้านส่องรถสวยทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอขายรถขุดเล็กยี่ห้อ KUBOTA KX040 นะครับคันนี้จะมีขนาด sizing อยู่ที่ 4 ตันนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดมองหารถราคาถูกราคาไม่แพงคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผม และเดี๋ยวผมจะบอกราคาที่ท้ายคลิปนี้นะครับผมอันนี้เป็นวิดีโอที่ผมทำการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ เรามาดูที่รถขุดคันนี้กันเลยนะครับ KUBOTA KX040 นะครับผมบูมอาร์มอะไรสวยเลยนะครับผมคันนี้ยาวเลยนะครับตักขึ้น6ล้อได้เลยนะครับผม บุงกีคันนี้ก็เป็นบุงกีสวยอยู่เลยนะครับผมฟัน4ซี่นะครับผม ตัวนี้จะมีลายไพปิ้งมาให้ด้วยนะครับหรือเรียกว่าลายยักษ์นั่นเองนะครับผม คันนี้เป็นหลังคานะครับผมสำหรับตัวนี้เป็น control สั้นแล้วนะครับผม control สั้นข้อดีก็คือให้ความสะดวกสบายเวลาขับนะครับเพราะอยู่ข้างๆ ตัวคนขับนั่นเองนะครับผมสำหรับทรงคันนี้เป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับผม ก็จะดูแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นรถตลาดแล้วนะครับผมสำหรับ KUBOTA นะครับผม ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างโซ่แทร็คเหล็กนะครับมาพร้อมกับใบมีดด้านหน้าสวยเลยนะครับผม คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขาเลยนะครับ KUBOTA 4สูบนั่นเองนะครับผมนี่ก็ยกตัวให้ลูกค้าได้ดูนะครับแรงเลยนะครับผมการยกตัว คันนี้การทำงานก็โอเคเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับผมก็จะมีรูป รอบๆคันให้ลูกค้าได้รับชมที่ท้ายคลิปนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาเทสทดลองขับก็มาได้เลยนะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับร้านส่องรถสวย นะครับผม อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม หรือท่านใดสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามหรือจับจองก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0874868293 0874868293 นะครับผม สำหรับตัวนี้ผมเสนอขายราคา 250,000 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ 250,000 บาทนะครับผม KUBOTA KX040 sizing ขนาด 4 ตันนะครับ คอนโทรลสั้น ลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดรีบโทรมาจับจองด่วนเลยนะครับผม กับราคาแบบนี้ ก็สุดท้ายฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ร้านส่องรถสวยด้วยนะครับผม วันนี้การนำเสนอสินค้ามีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ